สวัสดีครับ ผมนิวโตโต้คาร์นะครับ แล้วก็วันนี้ผมมี ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ เข้ามา ออกรถกับทางศูนย์มือสองโตโต้คาร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ดูให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ว่าทำไมเขาถึงเลือกซื้อรถที่โตโต้คาร์นะครับ สวัสดีครับพี่น้ำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่น้ำมาออก รถไปรุ่นอะไรครับพี่
เป็น Toyota Vios ค่ะ
Toyota Vios นะครับพี่แล้วก็ พี่น้ำเนี่ยรู้จักโตโต้คาร์เนี่ยจากสื่อออนไลน์ไหนครับพี่
ก็ซื้อรู้จักกับทางแบบ เพจ Facebook อะค่ะ
ครับผมก็คือเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นะครับถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็พี่น้ำ ผมอยากได้พี่น้ำมากลับมาซื้อคันที่หนึ่งคันที่สองอีกอะครับพี่ตรงนี้ผมอยากได้คำแนะนำจากพี่น้ำว่าผมต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงบ้าง เพื่อให้มันดียิ่งขึ้นไป เพื่อโอกาสในอนาคต ผมจะได้บริการพี่ยิ่งดีกว่านี้ยิ่งยิ่งขึ้นครับพี่
อ่าอันนี้พี่ก็บริการดีแล้วนะคะ
ครับผม
ก็แบบ บริการดีแนะนำดีเออคือแบบคอยช่วยทุกอย่างเลยแบบว่าเออแบบ ไม่รู้ว่าจะผ่านไม่ผ่านแต่พี่เออก็ช่วยดันให้ผ่านแล้วก็แบบว่าพี่ทำดีแล้วค่ะทำแบบนี้ต่อไปนะคะ
ครับขอบคุณมากครับที่สำหรับคำแนะนำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ในการจัดไฟแนนซ์เนี่ยไม่ยุ่งยากใช่ไหมต้องพี่ลองคุยกันให้ลูกค้าที่กำลังมองหารถมือสองอยู่ รับทราบไปพี่ยังไงนะครับ
อ๋อแบบว่าจัดไฟแนนซ์ใช่ไหมคะ
ใช่ยุ่งยากไหมเดินเรื่องอะไรเงี้ยครับกี่วันอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ อ๋อไม่ยุ่งยากนะคะก็จัดทำเอกสารปุ๊บก็
ตามความจริง
วันสองวันก็ผ่านแล้วค่ะ
นะครับ
ง่ายมาก
ท่านผู้ชมที่ฟังอยู่และดูอยู่นะครับก็ ที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายพี่น้ำทางโตโต้คาร์จะมีการประเมินด้วยนะครับ ว่าจะเข้าสโลแกนที่เขาวางไว้เปล่านะครับก็คือโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจ จะผ่านในสายตาพี่น้ำหรือเปล่า ถ้าผ่านในสายตาพี่น้ำ ยกไลค์หน่อยนะครับ
ค่ะ
ผมจะให้สัญญาณ1 2 3ค่อยยกนะครับโอเค
ค่ะ
เรามาลุ้นกันนะครับว่าพี่น้ำจะยกไลค์ผมหรือเปล่านะครับผม1 2 3ครับ เยี่ยมนะครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่น้ำครับแล้วก็สำหรับวันนี้พี่น้ำมาออกรถมือสองโตโต้คาร์นะครับ
ค่ะ
ผมเป็นตัวแทนของโตโต้คาร์ก็ขอให้พี่น้ำรับรถไปก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเดินทางนะครับ ก็ขอให้หน้าที่การงาน รุ่งเรืองยิ่งไปนะครับพี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วก็ผมนิวโตโต้คาร์แล้วก็พี่น้ำวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่